ข้างหน้าเนี่ยได้ยินเสียงปะทะกันแล้วยิงปับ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 เครื่องบินเรเวน404นะครับเรียกเข้ามา Iron City นี่ไส้เด้อไอ้อยู่ใสปรากฏว่านักบินก็ชื่อชัยเคยรู้จักกันมาก่อนส่องกระจกสัญญาณให้เด้อเราก็บอกว่าเราจะส่องกระจกสัญญาณสะท้อนแสงนะครับให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนผู้พันกับผมนี่ห่างกันประมาณสักวาเดียวอย่างที่ว่าผู้พันก็นั่งยิงอยู่ครับ นะฮะกำลังนั่งยิงแม็ก30 นัดยิง ผมก็ล้วงไปที่ขากางเกงหยิบกระจกส่องสัญญาณขึ้นมาแล้วผมก็เอนตัวลงนอนหลังนะเอนตัวลงไปนอนลงมาได้แค่ครึ่งทางแค่นั้นเองนะยังไม่ถึงพื้นเลยนะครับร้อนข้ามหัวผมมาชุดหนึ่งร้อนเผาเลยครับผ่านหัวไปเลยฮะพอลุกขึ้นมาได้ผมหันไปที่ผู้พันครับ ไอ้ปลอที่ข้ามหัวผมไปนะครับผู้พันเจอไป3 เม็ดที่คางที่คอที่ไหล่เจอไป3 เม็ดเนี่ยผมไม่เห็นแกรู้สึกว่าจะโดนอะไรเลยนะเพราะว่าแกนั่งยิงต่อเนื่องแบบไม่ขยับเลยผมมองแต่ว่าโอ้โหเลือดท่วมตัวแกเลยจนคางเนี่ยจากที่ปากชิดๆเนี่ยคางตก ห้อยเลยนะเพราะคางมันฉีกขาดไปหมดแล้วนะครับรู้จะโดนที่คางเนี่ยนะฮะ
วันนี้พบกับวีรกรรมของเหล่าทหารเสือพราน นักรบนิรนาม 333 ในสงครามลับประเทศลาว โดยคุณธัชณัฐพงษ์ ทิพย์แสนกลาง หรือ Iron City ผู้นำการโจมตีอากาศยานหน้าหรือ FAG ในสงครามลาว
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมชื่อธัชณัฐพงษ์ ทิพย์แสนกลางนะครับอดีตผู้นำอากาศยานหน้าในสมรภูมิประเทศลาวที่ปากเซขออนุญาตเล่าถึงที่มาที่ไปนิดหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยในฐานะที่เป็นพลเรือน นะครับได้มีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องกับสงครามในครั้งนี้การรบในครั้งนี้ได้อย่างไรคือก่อนหน้าเลยเนี่ยผมเองก็จะเป็นพนักงานของบริษัทแอร์อเมริกาหลังจากนั้นก็ขยับขยายมาทำงานอยู่กับ AB1 หรือ JLD ในภาคของพลเรือนที่เป็นทหารฝั่งภาคไทยเราเนี่ยนะครับจะใช้คำว่า AB1 แต่ถ้าเป็นซีกของอเมริกันเนี่ยที่มีที่ทำการอยู่อีกภาคฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับใกล้เคียงกันนั่นแหละก็จะมาในชื่อของ JLD JLD ก็ย่อมาจาก Joint Liaison Detachment ก็จะเป็นคณะทำงานร่วมกันกับทางฝ่ายไทยซึ่งแน่นอนเราทราบว่าในครั้งกันโน้นเนี่ยนะครับที่มีสงครามลาวขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลอเมริกันถ้าพูดภาษาปัจจุบันก็อาจจะไทยเองได้เป็นสงครามตัวแทนทำสงครามรบแทนอเมริกันไปที่ฝากฝั่งของ JLD เนี่ยนะครับผมเองก็ย้ายมาจากอเมริกามาอยู่ในฐานะเป็นพนักงานคนหนึ่งที่จะมีหน้าที่ในการดูแลยานพาหนะของหน่วยงานนะครับตำแหน่งก็เป็น Motor Pool Dispatcher ก็เป็นหน่วยยานพาหนะอาจจะเทียบอย่างนั้นได้นะครับกับหน่วยงานของไทย ก็จะมีรถอยู่ในความดูแลอยู่จำนวนหนึ่งในการที่จะใช้ขนส่งทั่วไปรับส่งผู้โดยสารก็ดี หรือสิ่งต่างๆ รวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยก็จะเป็นรถใหญ่ขนาดใหญ่เป็นรถ GMC รถ truck ประมาณอย่างนั้นนะครับขนส่งระหว่างค่ายต่อค่ายค่ำคืนวันหนึ่งผมได้รับโทรศัพท์จากทาง Air Operation ก็คือพี่สมนึกโทรมาบอกคุณณัฐพงศ์คืนนี้เตรียมรถไว้คันหนึ่งนะจะต้องไปรับดอกไม้อยู่ 6-7 ดอกขอเป็นรถขนาดใหญ่หน่อยนะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยดูเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินคำว่าให้เตรียมรถเนี่ยไปรับดอกไม้ก็เลยแปลกใจว่าทำไมไปรับดอกไม้แค่ 6-7 ดอกใช้รถตั้งคันใหญ่เมื่อเวลามาถึงเครื่องที่กลับมาจากประเทศลาวเครื่องของ Air Continental เนี่ยนะครับก็จะ land แล้วก็แท็กซี่เข้ามาในย่านที่ผมมีออฟฟิศอยู่ตรงข้างๆ ramp พอดีแล้วก็เมื่อเข้าที่เข้าทางปั๊บเราก็ส่งรถไปรับครั้งนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้หาข้อมูลด้วยว่าไอ้ดอกไม้ 6-7 ดอกนี่คืออะไร ก็ได้ทราบว่าแต่ละดอกนั้นก็คือ1ศพแต่ละศพนะครับที่ใส่มาในถุงเป้ที่บรรจุศพมานะครับก็เลยถือโอกาสได้เดินไปดูด้วยนะดอกไม้ที่เขาอุตส่าห์ส่งมาจากประเทศลาวแล้วก็อยากจะทราบว่าลักษณะของสินค้าของที่เราต้องนำส่งนำเก็บนี่คืออะไรผมก็ได้มีโอกาสเดินไปดูก็ปรากฏว่าดอกไม้ทั้งหลายแหล่นั่นนะครับแต่ละดอกเนี่ยก็มาในสภาพที่ค่อนข้างจะบอบช้ำก็คือยกหัวยกท้ายเนี่ยฉอกแฉกฉอกแฉกเลยนะครับก็คงจะเละเทะกันมาที่จะเป็นรูปเป็นร่างหน่อยนึงก็จะมีไม่เท่าไหร่ในครั้งนั้นนะครับทั้ง 6-7 ศพเนี่ยนะครับถูกบรรจุลงหรือว่านำลงรถเรียบร้อยแล้วก็จะนำออกนอกพื้นที่ไปเก็บไว้นะฮะในโกดังเก็บศพที่ด้านหลังของ JLD ซึ่งเป็นห้องเย็นที่ใช้ในการเก็บศพที่ทยอยส่งมาจากฟากฝั่งของลาวมันเป็นเหตุการณ์ที่น่าดีใจที่เราได้มาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตรงนี้ที่ได้รู้ได้เห็นผมไปดูสภาพแล้วเนี่ยน้ำตาผมตกในสะอึกเห็นภาพศพของเพื่อนพี่น้องของไทยเราเนี่ยที่ไปรบเพื่อป้องกันยันศึกไว้นอกบ้านเนี่ยต้องกลับมาสภาพอย่างนี้ผมคิดเองในใจขนาดนั้นเลยว่าผมจะต้องไปลาว อยากจะไปรบที่ลาววัตถุประสงค์ที่อยากจะไปรบก็เพราะว่าต้องการที่จะไปเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องของเราเนี่ยไม่ให้ต้องบาดเจ็บล้มตายมากขนาดนี้แต่ด้วยงานอะไรก็ตามแต่เราจะใช้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยไปช่วยกันเป็นมือเป็นไม้ซึ่งกันและกันจากเหตุนั้นเองนะครับในโอกาสวันหนึ่งที่ทางอิเล็กทริกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อเมริกันระดับสูงที่เดินทางกลับมาจากลาวด้วยเครื่องบินพอร์เตอร์ก็เมื่อเข้ามาจอดเรียบร้อยแล้วก็จะเดินมาทางด้านหลังที่เป็นตึก JLD ที่ข้างๆที่ทำงานของผมเนี่ยนะครับเมื่อเราได้เจอกันเนี่ยผมเดินเข้าไปหาอิเล็กทริกแล้วจับมือเขาผมบอกอิเล็กทริกว่าผมอยากจะไปรบในลาวนะช่วยผมด้วยบอกจะไปทำอะไรล่ะเขาถามผมอยากจะเป็น FAG I want to be FAG อิเล็กทริกบอก crazy FAG แล้วก็เดินหันก้นให้ผมเดินเข้าไปเลย ผมก็ไม่คิดว่าไอ้คำว่า crazy flag ของเขาเนี่ยจะหมายความว่าเขาไม่อนุญาตให้ผมไปหรือจะไม่ช่วยผมนะเพราะว่าจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเองเนี่ยผมก็ถูกเรียกไปสัมภาษณ์เพื่อที่จะไปสอบเป็นเจ้าหน้าที่ล่ามเพื่อที่จะไปอบรมพวกทหารเสือพรานที่ค่ายฝึกน้ำพองโดยสรุปก็คือผมสอบผ่านทั้งภาคทฤษฎีต่างๆข้อเขียนต้องแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษแปลอังกฤษเป็นลาวอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็ปรากฏว่าสอบผ่านแล้วก็สุดท้ายก็ได้ย้ายงานจากการที่เป็น Motor Pool Dispatcher ที่ CLD อุดรเนี่ยนะครับไปประจำเป็นล่ามฝึกทหารเสือพรานอยู่ที่ค่ายฝึกน้ำพองขอนแก่นที่น้ำพองขอนแก่นนั้นเนี่ยก็แน่นอนเราก็จะไปทำหน้าที่เป็นล่ามของเจ้าหน้าที่อเมริกันที่เป็นหน่วยศูนย์สงครามพิเศษมาจากโอกินาวาที่เขาเรียกกันว่า Green Beret นะครับพวกหมวกเขียวก็ร่วมทำงานมาหลายหลักสูตรมากหมายถึงว่าหลักสูตรอะไรก็ตามแต่ที่จะฝึกบรรดาเจ้าหน้าที่โครงก็ดีพวกทหารพรานต่างๆทหารเสือพรานเนี่ยนะครับทุกคนที่มาผ่านการฝึกที่นี่เนี่ยบรรดาเจ้าที่โครงหรือทหารพรานเนี่ยได้รับการฝึกอย่างไรเราได้รับการฝึกอย่างไรทุกประการเพราะนอกจากเป็นเจ้าที่ล่ามแล้วเนี่ยเราเองก็จะต้องอยู่ด้วยประกบด้วยเรียนด้วยจับด้วยก็เป็นทุกอย่างเหมือนที่เขาเป็นผมยังจำได้ถึงวันที่ผมได้ไปทำหน้าที่ล่ามไปยืนเป็นล่ามเปล่าแปลอยู่หน้าชั้นเรียนเนี่ยนะครับก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมา observe วิธีการทำงานของผมซึ่งท่านก็ยอมรับว่าเราสามารถที่จะทำงานตรงเนี้ยแล้วก็สามารถที่จะขยับไปทำอะไรที่มันดีๆขึ้นไปได้อย่างไรก็ตามแต่หลังจากผ่านหลายๆการฝึกหลายๆกองพันเนี่ยซึ่งในหนึ่งกองพันนั้นเนี่ยจะมีกองพัน BC 627 ซึ่งมีทั้งเจ้าที่โครงแล้วก็บรรดาพวกทหารเสือพรานเนี่ยนะครับรวมอยู่ด้วยแน่นอนก็ฝึกจนจบภารกิจไปฝึกภาคสนามที่ภูเข่งภูโนก็เป็นการฝึกเข้าตีฝึกตั้งรับฝึกเดินแผนที่อะไรต่างๆนานาไปเสมือนจริงแล้วก็สุดท้ายเมื่อจบสิ้นการฝึกกองพัน627เนี่ยซึ่งเป็นกองพันสุดท้ายที่ผมได้ฝึกเข้ามาเนี่ยนะครับก็ถูกส่งข้ามไปลาวไปลงที่ปากเซส่วนตัวผมเองก็ถูกส่งกลับมาที่อุดรนะครับมาเข้าหลักสูตร Forward Air Guide ก็คือผู้นำอากาศยานหน้าเราก็ต้องมาเข้าเรียนในชั้นเรียนกับเพื่อนๆอีกประมาณ 8-9 ท่านด้วยกันก็เป็นหลักสูตรที่สอนตรงในโดยครูฝึกชาวอเมริกันเป็นการเรียนที่ค่อนข้างจะเข้มงวดเพราะว่าฝึกเสร็จแล้วก็ต้องส่งไปปฏิบัติงานในลาวทันทีเลย เมื่อผ่านหลักสูตรในชั้นเรียนในห้องเรียนแล้วเนี่ยนะครับก็ไปฝึกภาคสนามกันที่บนหน้าผาที่หนองบัวลำพูซึ่งขณะนั้นเนี่ยนะครับมีการรบกันจริงๆมีผกค.เข้ามาปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่เราเองก็ไปฝึกภาคสนามบนนั้นไปฝึกทิ้งระเบิดจริงนะครับกับเครื่องบินที่บนช่องก้อนผาก็สมมุติกันโดยการว่าตรงนั้นนะเป็นรถถังข้าศึกนะอันนี้เป็นปตอของข้าศึกนะเราจะเอาเครื่องบินเข้ามาโจมตีอย่างไรให้มันถูกให้มันโดนเครื่องบินควรจะเข้าจากทางไหนไปออกทางทิศทางไหนต้องโจมตีอย่างไรเพื่อที่จะให้ได้ผลสูงสุดเมื่อมันพลาดเป้าเนี่ยนะต้องดึงเข้ามาสู่เป้าให้ได้อันนี้คืองานของ FAG ที่เราไปอบรมกันมาเมื่อจบการฝึกอบรมเรียบร้อยแล้วคือผ่านหลักสูตรแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะมี ชื่อมีแซ่เพื่อนำไปใช้ในการติดต่อประสานงานกับเครื่องบิน FAG ทุกคนเนี่ยที่มี call sign หรือว่ารหัสเรียกขานเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ย Iron City เนี่ยนะครับได้มาโดยการที่เขาจะมีชื่ออยู่แล้วนะเขามีชื่ออยู่ในใจอยู่แล้ว ยกตัวอย่างมีนักเรียนอยู่ 9 คนเขาอาจจะมีชื่อ 10 กว่าชื่อ เพื่อให้แต่ละคนเนี่ยได้มาออกเสียง ดูว่าชื่อไหนเนี่ยมันเหมาะกับเขาคือเขาอ่านออกเสียงได้ชื่อของตัวเองเนี่ยได้รหัสที่มันได้ชัดเจนกว่าทุกคน ก็ปรากฏว่าแต่ละคนก็ได้รหัสไป ผมนี่ไปเจอรหัสหนึ่งที่คนอื่นเขาอาจจะไม่เหมาะกับปากเขา มันพูดยากอะมันเรียกยากเพราะว่าคันว่าถือผมเนี่ยนะฮะผมก็อ่านว่า Iron City โอเค อันนี้รหัสของอยู่ เพราะว่าเราเผอิญไปอ่านได้ถูกต้องชัดเจน มันจะต้องถูกนำไปใช้กับเครื่องบินนะครับในการติดต่อประสานงานต่อไป ก็สรุปว่าผมก็ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรผู้นำอากาศยานหน้านะครับ Forward Air Guide ที่อุดรธานี หลังจากการฝึกเรียบร้อยแล้วก็ถูกส่งข้ามไปอยู่ลาวไปประจำในสนามรบ ซึ่งในสมรภูมิที่ผมไปนั้นนะภาคเหนือเชียงลม ภาคกลางโล่งแจ้ง ภาคใต้ปากเซ ผมเองถูกส่งไปลงปากเซครับ แล้วก็น่าจะเป็นโชคดีหรือว่าเป็นความจงใจของทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่วางเกมวางหมากไว้แล้ว ว่าผมควรจะต้องไปลงที่ BC 627 ที่ตัวเองเป็นคนที่ฝึกเข้ามานี่แหละทำงานร่วมเข้ามาที่น้ำพองมาก่อน ก็สรุปว่าได้ไปลงที่ BC 627 ซึ่งมีผู้พันแฟ้มเนี่ยนะครับชื่อจริงขนาดนี้ยังนึกไม่ออกเลยดูสิ มันนานมากเป็นนายทหารยศพันโทในขณะนั้นไปจากม.1800 โคราชก็ไปอยู่กับท่าน ก็ปรากฏว่าแน่นอนในฐานะที่เป็นพลเรือน ซึ่งเราก็ต้องไปปรับตัวพอสมควรกับบรรดาทหารที่เขาเป็นทหารอาชีพ หรือแม้กระทั่งทหารรับจ้างก็ตาม เพราะพวกเราก็หลายคนนะครับมาจากหลายระดับการศึกษาร้อยพ่อพันแม่นะครับมาอยู่ด้วยกัน การทำงานร่วมกับผู้พันผมไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าถึงแม้ท่านได้เป็นทหารอาชีพ แต่เราก็เคยอยู่กันมาอย่างที่เรียนว่าเคยอยู่ลำพองด้วยกันมา ก็เข้าใจกันก็ทำงานร่วมกันทุกอย่างทุกประการ BC 627 เองเป็น BC หนึ่งที่อาจจะเป็น BC หลังๆ เพียงแค่ประมาณสักไม่เกิน 2 ปีก่อนที่จะมีการเจรจาสงบศึก แต่ BC 627 นี่ก็ได้ฝากชื่อเอาไว้ในสนามรบนี่หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ผมขออนุญาตนำประเด็นหนึ่งหรือว่าเหตุการณ์หนึ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับ ไม่ใช่ความเก่งของผมหรือว่าความสามารถแต่อย่างใด ก็คือเผอิญมันมีงานชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างน้อย 2 ครั้งที่ทางหน่วยเหนือเนี่ยต้องการให้มีการลาดตระเวนไปยังภูจวนตัว ซึ่งจะอยู่ทางตอนเหนือของฐานที่ตั้งของเรา นะครับเราก็จะอยู่ตอนนั้นจะอยู่ประมาณบ้านประกูดก็จะดูแลถนนสาย 23 เนี่ยนะครับแล้วก็มีภูจวนตัวเนี่ยตั้งอยู่ประมาณสัก 15-16 กิโลนะครับห่างไว้ทางทิศเหนือ และที่ตรงนี้เองเนี่ยเป็นที่ที่เรามีเบาะแสว่าเป็นที่ตั้งของฐานปืนใหญ่ 122 มม. ของข้าศึก แล้วก็น่าจะเป็นกองบัญชาการส่วนหน้าของข้าศึกด้วย จาก 2 ครั้งสำคัญที่ เราเคยเข้าไปปฏิบัติงานนะครับโดยส่งกองร้อยลาดตระเวนทางไกลเนี่ยนะครับออกไปตระเวนหาข่าว2ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จมีการไปปะทะกันไม่กลางทางก็ไปปะทะที่ใกล้ๆที่จะถึงที่ตั้งของหน่วยบัญชาการเขาที่ผมไปเนี่ยเป็นครั้งที่3อย่างน้อยนะครับเป็นครั้งที่3ที่มีความพยายามอีกครั้งหนึ่งที่จะเข้าไปลาดตระเวนเพื่อไปหาข่าวแล้วก็ไปทำอะไรก็ตามแต่ที่มันเหมาะที่จะสามารถไปสกัดกั้นข้าศึกศัตรูได้เราต้องเดินเท้ากันไปผ่านป่าธรรมชาติจนกระทั่งสุดท้ายแล้วมันไปค่ำเอาตรงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านร้างที่ดูแล้วสภาพไม่มีชาวบ้านอยู่กันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแต่ก็ปรากฏว่ายังมีการเข้ามาในพื้นที่มาทำไร่กาแฟเลื่อนลอยของชาวบ้านอยู่ 2-3 คนซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าเป็นชาวบ้านหรอกโดยสำนึกเลยนะครับโดยความรู้สึกเนี่ยมันไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่การรบแบบนั้นแต่เอาละเราก็คงได้แก่แต่มองหน้ามองตากันแล้วก็ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็จะต้องเป็นฝ่ายตรวจการหน้าของข้าศึกสักอย่างหนึ่งเพื่อที่คอยเป็นสกัดกั้นให้รู้ว่าตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วนะ ธรรมดาแล้วในการไปลาดตระเวนทางไกลในระดับกองร้อยเนี่ยก็จะมีผู้นำไปก็คือผบ.ร้อยซึ่งแน่นอนที่นี่ก็ BC627 เขาก็เลือกเอาผบ.ร้อย1ซึ่งถือว่าเป็นกองร้อยที่เข้มแข็งกว่ากองร้อยอื่นก็ว่าได้ให้ไปปฏิบัติหน้าที่อันนี้รวในครั้งนี้ก็เป็นรวที่แปลกปรากฏว่าผู้พันแฟมท่านเป็นมนุษย์ที่ต้องเรียนว่าใจเกินร้อยเป็นผู้ที่มีความห้าวหาญเด็ดเดี่ยวมาก ท่านรู้สึกว่าการอยู่เฝ้าฐานนี่มันไม่มีอะไรน่าสนุกเหมือนกับการที่ได้ออกไปปฏิบัติการร่วมกับกองร้อยที่1นะครับที่จะไปลาดตระเวนทางไกลในครั้งนี้ท่านก็เลยอาสาที่จะนำพากองร้อยนี้ไปเองด้วยตัวเองเมื่อไปถึงหมู่บ้านที่ว่าเนี่ยนะครับเราก็นอนพักแรมค้างแรมกันและเป็นที่น่าแปลกว่าการพักแรมในคืนนั้นเนี่ย 2-3 คนที่เป็นชาวบ้านที่มาอยู่ในพื้นที่ที่ว่ามาทำไร่เลื่อนลอยเนี่ยนะครับไม่อยู่ พอเราไปถึงก็หายไปนะนี่ก็เป็นข้อสังเกตแล้วว่ามันไม่ธรรมดายิ่งๆเลย ผมก็เลยมาคิดหาหนทางว่าทำอย่างไรพรุ่งนี้ที่เราออกไปต้องเจออะไรแน่ๆจะเจอตรงไหนเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ทราบได้ในการที่เมื่อเราไปเผชิญเหตุเฉพาะหน้าเนี่ยถ้าเรามาเริ่มนับหนึ่งตรงนั้นโดยการที่เรียกเครื่องบินมาเนี่ยนะครับมันไม่ทันการละมันตายกันไม่รู้ไปกี่คนกี่นั่นแล้วนะครับก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีหนึ่งที่เราจะมีความช่วยเหลือที่พร้อมมากกว่านั้นผมก็เลยได้ถือโอกาสปรึกษาแฟกรุ่นพี่นะครับว่าเอ๊ะมันเขาเคยทำกันไหมทำได้หรือเปล่าในการที่ผมจะขอให้มีเครื่องบินชี้เป้าเนี่ยนะครับเครื่องบินเรเว่นเนี่ยนะครับเข้ามาในพื้นที่ตามเวลาที่ผมนัดหมายเข้ามาเพื่อมาเจอผมกลางทางอ่ะก็สรุปว่าผมทำได้เราสามารถที่ทำได้คือเราสามารถที่ทำ pre-plan request ทำให้คำขอล่วงหน้าได้ผมก็เลยหยิบแผนที่มากางดูศึกษาปั๊บเนี่ยจะด้วยอะไรก็ตามแต่เดเซนของเราเองด้วยเนี่ยนะครับจากทางเดินออกจากบ้านที่เราพักแรมเนี่ยลงไปประมาณสักถ้าตีเป็นเวลาเดินก็น่าจะประมาณสักแค่ครึ่งชั่วโมงไม่เกิน45นาทีคร่าวๆเนี่ยนะครับมันจะไปเจอหนองน้ำขวางหน้า และจากหนองนั้นเนี่ยนะฮะหนองน้ำก็คือแน่นอนเราเดินลงไปที่ลุ่มแล้วก็ต้องเดินขึ้นบนที่ชันเดินลาดชันขึ้นไปที่สู่ที่สูงก็เลยมีความรู้สึกอีกว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามจะดักซุ่มโจมตีเรามันจะเจอตอนที่เราเดินขึ้นข้างบนนี่แหละเขาอยู่ข้างบนสูงข่มลงมาผมก็เลยดูเวลาบวกลบคูณหารแล้วก็เลยทำ prepare request ไปว่าผมขอเวลาที่จะให้มีเรเว่นเข้ามา1ตัวมาเจอผมกลางทางบนพิกัดนั้นแหละที่เราคาดว่าจะมีการปะทะกันเนี่ยนะครับก็ทำเวลากันนะครับทำเวลานัดหมายเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเอาสบายใจว่าพรุ่งนี้ยังไงก็ตามแต่ผมมีเครื่องบินมา1ลำแน่นอนในเวลานั้นที่ผมต้องการโดยที่จริงๆแล้วในการที่เราจะมีเครื่องบินสักหนึ่งลำเข้ามาเนี่ยท่านผู้รู้ถ้ามองแค่ล่วงหน้าว่ามีเครื่องบินหนึ่งลำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดี เท่าไหร่เพราะว่าจากการที่คุณคิดว่าคุณจะมีความช่วยเหลือที่มันปัจจุบันทันด่วนรวดเร็วเนี่ยนะครับขณะเดียวกันมันก็ชี้เป้าด้วยนะ ว่าคุณต้องมาในพื้นที่แน่ๆเลยคุณต้องมาอยู่แถวนี้แหละนะครับและยิ่งมาวนไปวนมาก็ยิ่งเป็นเครื่องบอกชี้ใหญ่เลยว่าคุณเข้ามาในพื้นที่แล้วเพราะนั้นก็จะเตรียมการทุกอย่างเพื่อต้อนรับเราแล้วผมก็คิดไปต่อไปด้วยว่าถ้าเกิดมีการปะทะกันเกิดขึ้น มันต้องมีคนเจ็บคนป่วยคนตายอะไรก็ตามแต่เถอะทำอย่างไรเราจึงสามารถลำเลียงคนป่วยของเราเนี่ยให้กลับสู่แนวหลังให้ถูกนำส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือให้เร็วที่สุด save ชีวิตเขาผมก็เลยได้ทำไว้ตั้งแต่ตอนคืนนั้นเลยก่อนที่จะเข้าที่นอนใช้ภาษีเราใช้ในการปูเพื่อที่จะให้เครื่องบินน่ะที่บินอยู่ด้านบนเนี่ยเห็นภาพนะครับมันจะเป็นภาพสะท้อนแสงนะเป็นผืนๆเรามาต่อกันเป็นตัวนะสองผืนเป็นตัวทีผืนหนึ่งขีดบนผืนหนึ่งลากล่างลงมาเป็นตัวทีแล้วก็เป็นแถบสะท้อนแสงสีแดงซึ่งมองเห็นแต่ไกลจากข้างบนแล้วผมได้เตรียมทหารไว้นายสองนายที่จะเฝ้าฐานและคอยช่วยดูแล แถบสะท้อนแสงอันเนี้ยนะครับซึ่งเราเตรียมเป็นสนามฮอไว้เคลียร์พื้นที่ไว้ว่าถ้ามีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเห็นเครื่องบินมาบินวนนะเห็นฮอมาบินวนนะให้คุณโยน smoke สีแดงเครื่องบินมาบินวนปุ๊บโยน smoke สีแดงเลย นะก็ได้สั่งกันไว้นะได้มอบหมายงานให้เจ้าหน้าที่ 2-3 คนที่เฝ้าดูแลฐานเมื่อเวลาเช้ามาถึงแน่นอนเราก็ออกเดินทางกันตามเวลาที่ plan เมื่อเราเดินทางไปถึงลำห้วยที่ว่านั้นเนี่ยนะครับแล้วก็เดินหน้าขึ้นไปสู่ตามทางนี่แหละนะฮะ ก็ปรากฏว่าผมจะอยู่ประมาณสักคนที่ไม่เกิน 14-15 ประมาณนั้นเพราะว่าแน่นอน ผมก็ต้องติด ประชิดติดพันผู้พันผบ.พันหรือผบ.หน่วยอยู่ตรงไหน FAG ต้องอยู่ตรงนั้นเราจะไม่คลาดกันไม่ห่างกันห่างกันได้ไม่เกินวา2วาเต็มที่เพราะนั้นผมเองก็ข้างหลังก็จะมี PAC 25 มือก็จะมี HT2 นี่คือ HT2 ข้างหลังผมก็มี PAC 25 สะพายไปอาวุธส่วนตัวของผมก็คือนี่เครื่องมือสื่อสารส่วนถามว่าไอ้.45โค.45นี่มมเอาไว้ทำไม เอาไว้ฆ่าตัวตายครับ นะครับ ไม่ได้เอาไปยิงข้าศึกเพราะว่าคุณจะไปยกขึ้นมาอาก้ามาพรวดหนึ่งคุณก็กระเด็นแล้ว แล้วผมก็มีระเบิดลูกเล็กนะครับไม่ใช่ M26 นะฮะถ้าไอ้นั้นมันใหญ่ไปมันหนัก ผมก็ได้ระเบิดลูกเล็ก 4-5 ลูกนะครับมาห้อยหน้าอกไว้ไม่ใช่มาเอามาประดับนะครับเอาไว้เผื่อฉุกเฉินก็เอาไว้คว้างๆอะไรให้มันพ้นตัวไปที่มันจะมาใกล้ๆเรานะครับก็มีแค่นั้นส่วนในอาวุธประจำกายของทหารเขาที่เป็นใน M16 มันไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับหน้าที่เราไม่ใช่ไปสู้รบตบมือหน้าที่ของเราอยู่กับเครื่องมือสื่อสารเพราะฉะนั้นก็สรุปว่าพอเดินขึ้นไปผมอยู่ในลำดับที่ประมาณสัก10 กว่าคนเนี่ยนะครับจะมีทหารที่เดินนำหน้าขึ้นไปจำนวนหนึ่งจุดนั้นเนี่ยห่างจากลำห้วยที่เดินขึ้นไปเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณสักแค่20 นาทีไม่ถึงดีด้วยซ้ำไปข้างหน้าเนี่ยได้ยินเสียงปะทะกันแล้วยิงปับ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  ยิงกันแล้วข้างหน้ายิงกันใหญ่แล้วเอาละพวกเราก็วิ่งแล้วสองข้างทางแล้วกระจายกำลังเข้าสองข้างทางแล้วไม่มีใครอยู่บนเส้นทางแล้วนะครับหลบเข้าซ้ายขวาแล้วก็เตรียมที่จะเดินหน้าขยับขยับเข้าไปเรื่อยๆในขณะที่เริ่มปะทะกันไม่กี่ชุดเนี่ยนะครับปลอดไปปลอดมาเนี่ยเครื่องบินติดต่อเข้ามาละเหมือนเทวดามาโปรดไม่น่าเชื่อนะเหมือนสวรรค์มาโปรดเครื่องบิน Raven 404 นะครับเรียกเข้ามา Iron City Iron City this is Raven 404 over ผมก็ตอบไปนะครับว่า Raven 404 Iron City ก็คุยกันนะติดต่อกันทางเครื่องก็บอกพอรู้ว่าเราเป็น Iron City ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใครที่มาเป็นลำไหนเป็นนักบินชื่ออะไร แต่พอก็ทราบเป็น Iron City ข้างบนก็ตอบว่า Iron City นี่ไส้เด้ออ้ายอ้ายอยู่ไสปรากฏว่านักบินก็ชื่อชัยนะก็ชื่อชัยก็เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ไม่เคยเจอหน้าเจอตากันรู้จักกันทางเสียงเนี่ยทางการติดต่อกันนะครับสื่อสารกันก็บอกเอ้าส่องกระจกสัญญาณให้เด้อเราก็บอกว่าเราจะส่องกระจกสัญญาณสะท้อนแสงนะครับให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนขณะนั้นนะครับผู้พันกับผมนี่ห่างกันประมาณสักวาเดียวอย่างที่ว่าผู้พันก็นั่งยิงอยู่ครับ นะฮะกำลังนั่งยิงแม็ก30 นัดยิง ผมหันไปมองผู้พันกำลังรัวพอหมดปุ๊บผู้พันก็ปลดแม็กแล้วก็แม็กใหม่ใส่เข้าไปยิงต่อ พอข้างบนถามว่าอายุไซผมบอกเดี๋ยวผมจะส่องสัญญาณนะครับบอกจุดพิกัดที่อยู่นะครับผมก็ล้วงไปที่ขากางเกงหยิบกระจกส่องสัญญาณขึ้นมา แล้วผมก็เอนตัวลงนอนหลังนะเอนตัวลงไปนอน พอตอนที่หลัง ลงมาได้แค่ครึ่งทางแค่นั้นเองนะยังไม่ถึงพื้นเลยนะครับปรอดข้ามหัวผมมาชุดหนึ่ง นะปรอด ร้อนเผาเลยครับผ่านหัวไปเลยฮะ แล้วผมก็หงายหลังไปแล้วผมก็ เอากระจกส่องสัญญาณให้เครื่องบินเขาเห็นเห็นแล้วอ้ายไส้เห็นแล้วอ้ายเด้อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเขาก็เห็นเราแล้วอยู่ตรงไหนก็โอเคก็บอกเขาว่าขณะนี้เรากำลังมีปะทะแล้วกำลังมีการปะทะขอให้ชัยช่วยเรียกT28มาสนับสนุนด่วนนั่นหมายความว่ามันทันการกันมากเลยเหตุการณ์เหมือนละครเหมือนหนังที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วทาง Raven 404นะครับก็ เรียกเครื่องบินที่เตรียมพร้อมอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว T-28 ก็แห่กันมาเป็นขบวนเป็นฝูงมาขณะนั้นเนี่ยพอลุกขึ้นมาได้ผมหันไปที่ผู้พันครับไอ้ปลอที่ข้ามหัวผมไปนะครับผู้พันเจอไป3 เม็ดที่คางที่คอที่ไหล่ ระดับนั้นฮะปลอดขึ้นมาเจอไป3 เม็ด เจอไป3 เม็ดเนี่ยผมไม่เห็นกับแกรู้สึกว่าจะโดนอะไรเลยนะเพราะว่าแกนั่งยิงต่อเนื่องแบบไม่ขยับเลยหมดก็ปลดแม็กเก่าใส่แม็กใหม่เข้าไปนั่งยิงต่อผมมองแกว่าโอ้โหเลือดท่วมตัวแกเลยจนคางเนี่ยจากที่ปากชิดๆเนี่ยคางตกห้อยเลยนะเพราะคางมันฉีกขาดไปหมดแล้วนะครับรู้จะโดนที่คางเนี่ยนะฮะคออีกต่างหากไหล่อีกต่างหาก ก็สรุปว่าจากที่พระผู้พันโดนแล้วเนี่ยทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คาดที่วางแผนเอาไว้อีกนั่นแหละว่าเมื่อเกิดเหตุอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องรีบนำคนเจ็บคนป่วยเนี่ยส่งกลับแนวหลังให้เร็วที่สุดก็ปรากฏว่ามีทหาร3-4 คนไปประคองแล้วผมสั่งเลยนะครับว่าสั่งให้รีบเอากลับไปสนามฮอเลยสนามฮอพร้อมแล้วเจ้าหน้าที่ที่เราวางกำลังเอาไว้ก็รีบนำผู้พันออกนอกพื้นที่และส่งกลับไปที่สนามฮอเมื่อสักครู่นี้ แนวหน้านะส่วนหน้าก็มีผบ.ร้อย ที่1นะครับทำหน้าที่แทนผู้พันแน่นอนเมื่อผู้พันกลับไปที่สนามฮอนะครับเครื่องบินก็มาพอดีอีกแหละผมไม่รู้ว่าเครื่องลงก่อนหรือคนไปถึงก่อนนะครับแต่น่าจะใกล้เคียงกันมากฮอก็มาหมุนวนหมุนหมุนในบินวนอยู่นะครับ standby อยู่ข้างบนทหารก็โยน smoke สีแดงก็โอเคตรงกันเป็น red tango แล้วก็ smoke ก็สีแดงตรงกันเครื่องบินก็ land ลงมา ลงปั๊บผู้พันก็ถูกนำตัวส่งกลับแนวหลังด่วน จากบนสนามรบขณะนั้นนะครับซึ่งห่างกันจากหลังที่โดนยิงเนี่ยไม่เกิน 20-30 นาทีผู้พันก็ถูกนำส่งกลับไปที่หนองแสงจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อไปเข้าผ่าตัดแล้วก็รับการรักษาเยียวยาในทันท่วงทีหน้าแนวเราก็ว่ากันไปนะเราก็สู้ต่อยิงกันภายใต้การบังคับบัญชาของผบ.ร้อยซึ่งเหตุการณ์อันนั้นเนี่ยนะครับตรงจุดด้านหน้าของผู้พันที่ปะทะยิงกันอยู่แล้วผมก็ได้ใช้ระเบิดที่มีเหลืออยู่ 4-5 ลูกเนี่ยนะครับโยนไปข้างหน้าซ้ายขวาให้หมดแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเสียงปืนสงบลงเครื่องบินก็T-28ก็ทำหน้าที่เขาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเขาก็จะทิ้งระเบิดบริเวณด้านหน้าของเราด้านเหนือด้านใต้ทิ้งระเบิดสกัดกั้นเอาไว้แล้วก็จัดการกับทหารที่อาจจะหลบหนีไปนะครับซึ่งเราไม่ทราบว่าไอ้ผลพวงที่ออกมาจากการปะทะหรือว่าจากการโดนในระเบิดจากทางT-28เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างแต่ที่ใกล้ๆกับเราเลยเนี่ยห่างออกไปแค่ประมาณสัก 30-40 เมตรนี่เองเดินเข้าไปเนี่ยนะครับไปเจอ ทหารเวียดนามอยู่2ศพ2ศพเนี่ยตามที่ได้รับการบอกเล่าจากผู้ที่ปะทะครั้งแรกเนี่ยบอกว่าตอนที่ผมไปเดินไปเนี่ยมันไม่เห็นผมนะ มันไม่เห็นนะเดินเข้าไปใกล้ห่างกันแค่ประมาณสักเนี่ยแค่ 10 กว่าเมตรมันมองไม่เห็นผมมันยังนั่งอะไรเหม่อลอยกันอยู่เลยพอเห็นผมมันก็โดดลงมาตุบลงมาแล้วก็เลยยิงกันแล้วผมก็ได้เดินตามเข้าไปดูศพทหารเวียดนาม2ศพนี้ด้วยเราเรียกว่า body count body count ก็คือจะได้ศพได้จำนวนรายที่เสียชีวิตสิ่งที่สะเทือนใจก็คือเรามีการค้นตัว ดูแต่ละศพนะครับว่าในตัวเขามีหลักฐานมีอะไรบ้างจากหนึ่งศพที่นอนอยู่ข้างหน้าเลือดท่วมอยู่นะฮะก็ ในกระเป๋าสตางค์เขา จะมีรูป ที่อุ้มลูกสาวอยู่ ก็น่าจะอายุประมาณไม่เกิน2 ขวบนะอุ้มลูกสาวอยู่ นะก็เลยมันเป็นภาพที่สะเทือนใจว่าทุกคนเราไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งไม่เคยเกลียดเคยชังไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนเลยนะ แต่ต้องมาตายลงในสนามรบเนี่ยแล้วลูกน้อยก็ต้องเป็นกำพร้าพ่อ นะ ไม่มีพ่อที่กลับไปหาเขาอีกต่อไปแล้ว มันเป็นเรื่องน่าสะเทือนใจ อย่างไรก็ตาม การสู้รบนี่มันต้องมีความสูญเสียไม่เราก็เขาต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เจ็บก็เป็น เราก็เสียชีวิตในลาวไปจำนวนไม่น้อยเหมือนกันเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้มีความเก่งกาจหรือสามารถอะไรที่จะไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับหมู่คณะได้มากกว่านั้นอีกแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมเคยได้ตั้งปณิธานเอาไว้ตั้งความหวังเอาไว้ว่าเมื่อเรามีโอกาสเข้าไปปฏิบัติงานในประเทศที่3นี้นะครับในสนามรบเนี่ยเราจะใช้ความสามารถของเราใช้ไหวพริบต่างๆเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือในการที่จะทำงานให้บรรลุผลให้ได้ผลเนี่ยมากที่สุด เพราะฉะนั้นมันเป็นความภาคภูมิใจมากกว่า นะครับที่ได้มีโอกาสไปช่วยเหลือผู้พันแฟมเอาไว้ใครจะทราบว่าถ้าผมไม่ได้ไปทำ pre-plan request เพื่อที่จะขอการสนับสนุนจากทางอากาศเนี่ยนะครับไว้ก่อนหน้าแล้วก็ไม่ได้เตรียมสนามฮอเอาไว้ใครจะไปเตรียมสนามฮอให้เครื่องลงถ้าไม่ไปปูไอ้ rectangle เอาไว้ไม่ไปเตรียมอะไรที่ตกลงกันไว้เนี่ยฮอไม่ลงให้แน่นอนแล้วผมอยู่ห่างไกลตั้ง 3-40 นาทีเนี่ยนะครับมันก็คงมาไม่ทันหรอกและใครถ้าผมมาใครจะดูแลไอ้การปะทะอยู่ข้างหน้าใครจะบัญชาการไอ้กับเครื่อง T28 ที่กำลังยิงปะทะกันอยู่เพราะนั้นผลพวงจากที่เราได้เห็นดอกไม้ 6-7 ดอกในวันโน้นเนี่ยนะมันทำให้เราได้มาเซฟชีวิตของผู้พันท่านหนึ่งเอาไว้ไม่ให้ต้องเกิดดอกที่9ดอกที่10ขึ้นมาอีกแล้วก็เผอิญเป็นผู้พันที่มีน้ำจิตน้ำใจเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นแล้วก็เรื่องผู้พันแฟมคนนี้เนี่ยถ้าคุณหนุ่มได้อาจจะได้เคยสัมภาษณ์กับวีระสตาร์นะครับหรือสปาร์คปลักเนี่ยนะครับก็อาจจะมีบางตอนบางเรื่องที่สปาร์คปลักนี้พูดถึงผู้พันคนนี้ได้เพราะว่าขณะที่ผู้พันแฟ้มถูกนำส่งโรงพยาบาลหนองแสงนั่นนะครับสปาร์คปลักเพิ่งจะรับการผ่าตัดที่ตัวเองโดน RPG จากที่นี่แหละจากสมรภูมิ site เดียวกันเนี่ยนะครับที่ออกไปภารกิจเดียวกันนี่แต่ว่าต่างวันต่างเวลากันสปาร์คปลักยังไม่หายดีผู้พันก็ถูกส่งไปนะรับการผ่าตัดรักษาในโรงพยาบาลเดียวกันสปาร์คปักเล่าให้ฟังว่าผู้พันแกมารักษาได้ 2-3 วันแกว่าขอขึ้นแนวอีกแกบอกแกจะขอขึ้นแนวแกไม่อยู่แกไม่ใช่ที่ที่แกจะอยู่แกต้องไปดูแลลูกน้องแกบนแนว นี่มันทำให้เรารู้สึก มันปลาบปลื้มใจชื่นใจว่านอกจากชีวิตผู้พันท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะจะไม่สูญเปล่าไม่สูญเสียไปแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีทหารไทยดีๆอีกท่านหนึ่งที่รักลูกน้องที่พร้อมที่ทำทุกอย่างนะเพื่อให้ช่วยเหลือชีวิตอื่นๆนะครับให้กลับไปสู่ครอบครัวอ้อมอกของลูกเมียเขามากที่สุดด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการที่เมื่อเราได้มีโอกาสมาทำงานตรงนี้เนี่ยซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าไม่ว่าความรักชาติของเราเนี่ยจะมากมายแค่ไหนแต่เยี่ยงของการเป็นพลเรือน นะครับมันแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่คุณจะได้ไปสู้รบปรบมือหรือว่าไปทำหน้าที่อย่างนี้ได้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบว่าการรบในลาวเนี่ยนะครับเป็นการรบนอกประเทศครั้งแรกของกองทัพไทย ที่เป็นการรบเพื่อป้องกันประเทศชาติรักษาอธิปไตยของไทยเอาไว้และเป็นการรบครั้งแรกด้วยเหมือนกันที่ประกอบไปด้วยบุคคล5เหล่าด้วยกันประกอบด้วยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศตำรวจและพลเรือนเป็นการรบครั้งแรกที่ประกอบไปด้วยประชาชนคนไทยทุกหมู่ทุกเหล่าผู้แทนของทุกหมู่ทุกเหล่าจริงๆแล้วไปรบยันศึกไว้แต่นอกบ้านเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าศึกได้สามารถที่จะลุกล้ำก้ำกลายเข้ามาข้ามฝั่งเข้ามาทำร้ายทำอันตรายประเทศไทยนี้เอาไว้ได้เลย อันนี้เป็นความภาคภูมิใจนะครับก็คงเป็น เกร็ดเดียวที่ผมอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟัง ขอบคุณมากครับ